มาทำความสะอาดบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ดูเอ่อดูดฝุ่นแล้วก็ต้องมาถูค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เย็นนี้ไม่มีคลิปยาวลงก็จะอำศอกตามมุมจ้าพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดประมาณนี้ทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ทำกันไปเนาะตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังก็สิมาเฮ็ดจุดนี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายนะยายนิดขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันกันใหม่เด้อจ้าก่อนจ้าเพื่อนๆเนาะ เช็ดฝุ่นทำความสะอาด เอาแต่คลิปช่วงทำงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ พี่น้องอ่ะฝากรับชมในเด้อค่ะ พี่น้องช่วงนี้ ยายนิดกะมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ วันๆก็จะมีแต่ฝุ่นนะคะเพื่อนๆก็จะดูด ฝุ่นออกไปก่อนจากเพื่อนๆเนาะดูดฝุ่นออกไปก่อนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายนะยายนิดขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันกันใหม่เด้อจ้ะฟังนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะฟังนี่บ่ทันได้ดูดจ้ะเพื่อนๆเนาะ ย่างไปเสียบปลั๊กก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ผู้เดียวค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดผู้เดียวตั้งผู้เดียว ก็ สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องดูดฟังนี่ไปให้ทุกคนนะคะ พี่น้องตื่นเช้ามายายนิดกะ สิมาทำงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้องงานบ้านก็คือหน้าเคาน์เตอร์ก็มาเช็ดฝุ่นก่อนจ้ะพี่น้องเช็ดฝุ่นก่อนนะคะ ในร้านหลายอย่างพี่น้องไหนจะไปเตรียมงานเนาะแต่ว่ายายนิดก็ ทั้งร้านเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะยามเช้าสอง บางที่ก็สิตื่นสายแน่จักเนาะทุกคนนะคะ พี่น้องตื่นเช้ามายายนิดกะ สิมาทำงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้องงานบ้านก็คือหน้าเคาน์เตอร์ก็มาเช็ดฝุ่นก่อนจ้ะพี่น้องเช็ดฝุ่นก่อนนะคะ จะไปถูนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้ก็จะถูนะคะเพื่อนๆอ่ะขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็ตื่นเช้าหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮามีงานเฮ็ดอ่ะทั้งร้านเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะยามเช้าสอง บางที่ก็สิตื่นสายแน่จักเนาะจักหน่อยค่ะพี่น้องเนาะก็ตามศอกค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องฟังนี่นะคะ พี่น้องเนาะฟังนี่บ่ทันได้ดูดจ้ะเพื่อนๆเนาะ ย่างไปเสียบปลั๊กก่อนได้เปลี่ยนอย่างอยู่ค่ะพี่น้องเนาะเอาไว้ปั่นไปในซอยค่ะ ต่อไปเยนิดก็จะมา ดูด เนาะก็เป็นฝุ่นๆก็สิใส่เครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพื้นเราเป็นพื้น ขาวก็จะไม่ค่อยมีอะไรก่อนจากเพื่อนๆเนาะ เช็ดฝุ่นทำความสะอาด จักหน่อยค่ะพี่น้องเนาะก็ตามศอกค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้อง ไปยันหลังด้านหลังครัวนะคะเพื่อนๆเนาะก็ เคยมีถ่ายให้ดูไปบ้างแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ ต่อไปเย็นนี้ก็พี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะเย็นนี้วันๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะมากมายนะคะพี่น้องเนาะก็ วันๆก็จะมีแต่ฝุ่นนะคะเพื่อนๆก็จะดูด ฝุ่นออกไปก่อนจากเพื่อนๆเนาะดูดฝุ่นออกไปก่อนไปยันหลังด้านหลังครัวนะคะเพื่อนๆเนาะก็ เคยมีถ่ายให้ดูไปบ้างแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ ต่อไปเย็นนี้ก็ สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะมาดูกันว่าแต่ละวันตอนเช้าเย็นนี้ทำอะไรบ้างเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายศอกตามมุมจ้าพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดประมาณนี้ทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ทำกันไปเนาะตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังก็สิมาเฮ็ดจุดนี้ร้านก็ไม่กว้างค่ะก็คือเป็นห้องเล็กๆยาวๆไปค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางเดิน เป็นที่นั่งแล้วก็ทางเดินเข้าไปนะคะเพื่อนๆให้ทุกคนนะคะพี่น้องตื่นสอมาเย็นนิดกา สิมาทำงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้องงานบ้านก็คือหน้าเคาน์เตอร์ก็มาเช็ดฝุ่นก่อนจ้ะพี่น้องเช็ดฝุ่นก่อนนะคะพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ผู้เดียวค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดผู้เดียวตั้งผู้เดียว ก็ ประมาณนี้จ้ะพี่น้องดูดฟังนี่ไปพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ผู้เดียวค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดผู้เดียวตั้งผู้เดียว ก็ ประมาณนี้จ้ะพี่น้องดูดฟังนี่ไปฟังนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะฟังนี่บ่ทันได้ดูดจ้ะเพื่อนๆเนาะ ย่างไปเสียบปลั๊กก่อนนะ ตรงไหนมีฝุ่นมีอะไรเราก็เช็ดออกค่ะเพื่อนๆนะเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันค่ะเช็ดทุกวันนะคะมันจะมีฝุ่นเกาะนะคะเพื่อนๆเนาะ ร้านก็ไม่กว้างค่ะก็คือเป็นห้องเล็กๆยาวๆไปค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางเดิน เป็นที่นั่งแล้วก็ทางเดินเข้าไปนะคะเพื่อนๆจักหน่อยค่ะพี่น้องเนาะก็ตามศอกค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องจะไปถูนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้ก็จะถูนะคะเพื่อนๆนะขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็ตื่นเช้าหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเรามีงานเฮ็ดนะมากมายนะคะพี่น้องเนาะก็ วันๆก็จะมีแต่ฝุ่นนะคะเพื่อนๆก็จะดูด ฝุ่นออกไปก่อนจากเพื่อนๆเนาะดูดฝุ่นออกไปก่อน เนาะก็เป็นฝุ่นๆก็สิใส่เครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพื้นเราเป็นพื้น ขาวก็จะไม่ค่อยมีอะไรจักหน่อยค่ะพี่น้องเนาะก็ตามศอกค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้อง ในร้านหลายอย่างพี่น้องไหนจะไปเตรียมงานเนาะแต่ว่ายายนิดก็ เนาะก็เป็นฝุ่นๆก็สิใส่เครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพื้นเราเป็นพื้น ขาวก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ทุกคนนะคะพี่น้องตื่นเช้ามายายนิดกะ สิมาทำงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้องงานบ้านก็คือหน้าเคาน์เตอร์ก็มาเช็ดฝุ่นก่อนจ้ะพี่น้องเช็ดฝุ่นก่อนนะคะจะไปถูนะคะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้ก็จะถูนะคะเพื่อนๆนะขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็ตื่นเช้าหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮามีงานเฮ็ดนะโอ้ยค่ะเพื่อนๆเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ เช็ดโดนให้ยายนิด อ่าต่อไปยายนิดก็สิไป สวัสดียามเช้าจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะมาดูกันว่าอ่าแต่ละวันตอนเช้ายายนิดทำอะไรบ้างเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายมาทำความสะอาดบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ดูเอ่อดูดฝุ่นแล้วก็ต้องมาถูค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เย็นนี้ไม่มีคลิปยาวลงก็จะอ่า เอาแต่คลิปช่วงทำงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาฝากเพื่อนๆนะคะพี่น้องอ่าฝากรับชมในเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ ยายนิดกะเนาะกะเป็นฝุ่นๆก็สิใส่เครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพื้นเราเป็นพื้น ขาวก็จะไม่ค่อยมีอะไรพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะยายนิดวันๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะไม่เปลี่ยนอย่างนี้ค่ะพี่น้องเนาะเอาไว้ปั่นไปในซอยค่ะ ต่อไปยายนิดก็จะมา ดูด ตามซอกตามมุมจ้าพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดประมาณนี้ทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ทำกันไปเนาะตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังก็สิมาเฮ็ดจุดนี้จักหน่อยค่ะพี่น้องเนาะก็ตามซอกค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องมาทำความสะอาดบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ดูเอ่อดูดฝุ่นแล้วก็ต้องมาถูค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เย็นนี้ไม่มีคลิปยาวลงก็จะให้ทุกคนนะคะพี่น้องตื่นเช้ามายายนิดกะ สิมาทำงานบ้านก่อนจ้ะพี่น้องงานบ้านก็คือหน้าเคาน์เตอร์ก็มาเช็ดฝุ่นก่อนจ้ะพี่น้องเช็ดฝุ่นก่อนนะคะทั้งร้านเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะยามเช้าสอง บางที่ก็สิตื่นสายแน่จักเนาะพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ผู้เดียวค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดผู้เดียวตั้งผู้เดียว ก็ สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องดูดฟังนี่ไป ไปยันหลังด้านหลังครัวเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ เคยมีถ่ายให้ดูไปบ้างแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ ต่อไปเย็นนี้ก็ ในร้านหลายอย่างพี่น้องไหนจะไปเตรียมงานเนาะแต่ว่าเย็นนี้ก็ พี่น้อง ตั้งกล้องไว้ผู้เดียวค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดผู้เดียวตั้งผู้เดียว ก็ สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องดูดฝั่งนี้ไปก่อนจ้ะเพื่อนๆเนาะ เช็ดฝุ่นทำความสะอาด พี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะยายนิดวันวันเนาะค่ะสวัสดีค่ะเอาแต่คลิปช่วงทำงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาฝากเพื่อนๆนะคะพี่น้องอ่ะฝากรับชมในเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ ยายนิดกับ สะสมหน้าที่ค่ะพี่น้องเนาะใครเข้ามาแล้วก็ดูให้จบหน่อยนะคะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องเนาะก็อ่าลงเป็นคลิปยาวนะคะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจากพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายนะยายนิดขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจากพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันกันใหม่เด้อจ้ะ ตรงไหนมีฝุ่นมีอะไรเราก็เช็ดออกค่ะเพื่อนๆนะเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันค่ะเช็ดทุกวันนะคะมันจะมีฝุ่นเกาะนะคะเพื่อนๆเนาะ เอาแต่คลิป ช่วงทำงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาฝากเพื่อนๆนะคะพี่น้องอ่ะฝากรับชมในเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ ยายนิดกับ ในหลานหลายอย่างพี่น้องไหนจะไปเตรียมงานเนาะแต่ว่ายายนิดกะ จักหน่อยค่ะพี่น้องเนาะก็ตามศอกค่ะพี่น้อง ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องทั้งหลานเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะยามเช้าสอง บางที่ก็สิตื่นสายแน่จักเนาะดูดฝุ่นค่ะพี่น้อง ดูด